สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของ Inside News Tonight นะคะ เหมือนเช่นเคยค่ะหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านะคะ
โอ
พร้อมกับข่าวฮอตๆของเราเหมือนเช่นเคยค่ะ
้
มากันที่ iKONIC เอาใจ iKONIC ชาวไทยกับศิลปินกลุ่มนี้เลยนะคะ
นี่ นะครับ IKON ใช่ไหมครับคุณนี่นะฮะทั้งหมดนี้นะครับวันนี้ใครที่เป็นแฟนๆของศิลปินกลุ่มนี้เรามีคลิปที่เขาเซฮายจากต่างประเทศเนี่ยมาฝากกันครับ
ใช่แล้ว อืม
นี่ถึงคิวของ iKONIC ชาวไทยนะครับหลังจากที่เจ็ดหนุ่มวง iKON นะครับมีจุนเวนะครับยุนยองนะฮะจินวานะครับชานชานอูนะครับดงยอกบ๊อบบี้และ บี ไอ นะครับ Monster Rookie สุดฮอตจากแดนกิมจินะครับเจ้าของเพลงฮิตอย่าง My Type นะครับ Airplane นะครับ Dumb and Dumber นะครับและเพลงใหม่ล่าสุด What You Do ประกาศทัวร์คอนเสิร์ตแล้วนะครับจากบริษัทเอ่อเฟโอเหรอคุณจำกัดถ้าถ้าอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จับมือกับต้นสังกัดนะครับ วาย จี Entertainment ปลุกกระแสความสนุกไปพร้อมๆกันกับ iConcert นะครับ สองพันสิบหก Showtime Tour in Bangkok งานนี้พวกเขาก็เลยส่งคลิปอย่างที่ผมบอกมาฝากกันอ่ะมาดูกันครับ
Get ready, showtime! Hello, we are iKON. We are finally, finally going to Bangkok for our iConcert twenty sixteen Showtime Tour. Yeah! Wow. We're really excited to have a, the first concert in Bangkok and, and we can't wait to see you all.
The concert is going to take place at Impact Exhibition Hall four on July sixteenth. So save the date. Let's make some good time together. Yes! Oh yeah.
Yes?
See you soon.
Yeah! See you soon.
Wow!
See you soon. Bye.
iKONIC ตัวจริงต้องห้ามพลาด รีบจับจองที่นั่งกันได้ก่อนใครในรอบ presale วันที่ สี่ และ ห้า มิถุนายนนี้ และเปิดขายบัตรรอบทั่วไปในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ เคลียร์คิวให้พร้อมแล้วมาเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ครั้งแรกของพวกเขา ในวันเสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคม ที่ Impact Exhibition Hall สี่ เมืองทองธานีค่ะ
โอ้มาอย่างนี้ นี่มาปุ๊บอยากจะพาไปไหนรู้ไหม
ค่ะ
ไปภูเก็ตไปอยู่ศรีพันวา section ใหม่อะคุณ
อ๋อเหรอเป็นยังไงอ่ะ
สวยโอ้โหผมดูในภาพแล้วนะสวยมาก
เล่าเหมือนไปเห็นมาจริงเลย
ยังไม่เห็นเลยเห็นแต่รูปแต่ว่าผมไปตอนที่ผมไปศรีพันวาช่วงนั้นเนี่ยเขากำลังสร้างอยู่
ค่ะ อืม
คือศรีพันวาเนี่ยบางบางส่วนมันไม่ลงไปอยู่ตรงตรง beach ติดกับชายหาดใช่ไหม
ค่ะก็คือจะเป็นภูเขา
ใช่แต่ส่วนนี้นี่คือติดกับ beach เลยและสระว่ายน้ำนี่อลังการใหญ่มาก
โอ้โหเดี๋ยวต้องบอกคุณปาลาวีนะคะ
เออ นี่ต้องพานี่ไป
เออ
ศิลปินกลุ่มนี้รับรองว่าติดใจแน่นอน
ไม่ใช่ บอกคุณปาลาวีให้พาเราไป
<laughs> ด้วย
<laughs>